มาริโอ้ เมาเร่อช่วงนี้หายหน้าจากละครไปเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่างานพรีเซนเตอร์เนี่ยเรียงคิวมาไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะเรียกว่ากลายเป็นตำแหน่งพรีเซนเตอร์แถวหน้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าความดังของมาริโอเนี่ยนะฮะหนังหน้าของเขาเนี่ยขายได้ต้องพูดคำนี้เลยนะฮะเพราะสาวๆฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะกรี๊ดกันเกาะแทบแตกเลยนะฮะไปโชว์ตัวที่ฟิลิปปินส์เมืองใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เสื้อผ้าที่นั่นด้วยนะฮะก็เป็นหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าโกอินเตอร์ในแง่ของอ่าประชาคมอาเซียนเราเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะประสบความสำเร็จแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวเนี่ยนะฮะสินค้าของเขาเนี่ย
เออ
ตอนนี้มีคนจับจ้องว่ามาริโอเนี่ยนะฮะกำลังจะแซงหน้านะฮะหนุ่มรุ่นพี่ที่โกอินเตอร์ไปที่จีนเขาบอกว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่แต่ว่าต้องยอมรับว่าผลงานของมาริโอเนี่ยดังที่นั่นมากๆนะฮะ
อืม
จากผลงานหนึ่งละครที่หลายคนเนี่ยนะฮะเขาก็ก๊อปปี้เอาไปพูดง่ายๆ
อ๋อมิน่าล่ะไม่รับละครก็เลยไปรับงานพรีเซนเตอร์เยอะกว่าเปล่าเป็นไปได้เปล่า
ใช่ไม่ไม่ละครก็มีไงแต่ต้องเข้าใจละครเขาถ่ายกันทีหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย
อ๋อกว่าจะเสร็จ
มันก็ต้องมีอ่าอาจจะถ่ายอยู่ยังไม่ได้ฉาย
หน้ามันก็หายไปจากจอไป
ใช่และทีนี้เนี่ยคนจีนเขาก็ดู YouTube ในบ้านเราแล้วก็ convert ดูดไฟล์ออกมาแปลงเป็นภาษาจีนบรรยายเป็นจีนเสร็จแล้วก็ไปส่งในเว็บของเขานะฮะยูกูหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นของจีน
เออเออ เออ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่มาริโอก็ถูกเอาไปเปรียบกับพี่ป้องณวัฒน์ซึ่งก่อนหน้านี้ก็โกอินเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วดังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมาริโอก็บอกว่า
ใช่
no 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 I am not
คืออย่ามาเปรียบเทียบกันนะฮะ <laughs> มาริโอนี่ดังจากอีกหนังหนังอีกเรื่องหนึ่งสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะฮะก็ดังมากในเมืองจีนแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยใครหลายคนก็เปรียบค่าตัวว่ามาริโอแซงหน้ารุ่นพี่อย่างป้อง
อ๋อ
ณวัตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
มาริโอก็พูดติดเรียกว่า ถ่อมตัวนิดนึงบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วป้อง ณวัตรก็ถือเป็นรุ่นพี่ที่เคารพแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่านะฮะแต่ว่าการถูกเปรียบเทียบค่าตัวมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเป็นที่รู้กันว่าใครไปทำงานในเมืองจีนเนี่ยถ้าเขาอยากร่วมงานด้วยปุ๊บเนี่ยนะฮะค่าตัวนี้อัพได้สบายๆ
อืม ใช่คือพูดง่ายๆอ่ะถ้าจีนเขาให้ความสนใจเมื่อไหร่ปุ๊บรวยอ่ะนะฮะอ่ะไปฟังจากปากของน้องมาริโอ้
อ่า
เมาเร่อกันหน่อยฮะ
ไม่จริงเลยครับผม คือค่าตัวก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็คือเราเราจะ up หรือไม่ up มันมันมันเขาผู้ใหญ่เขาดูตามความเหมาะสมมากกว่า เราจะอยู่ดีไป up เกินเหตุมันก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ต้องทำงานออกมาให้ดีด้วยอะไรเงี้ยไม่หรอกครับก็ผมว่าไม่จริง ๆ ไม่ควรจะเอามาเปรียบเทียบด้วยเพราะพี่ป้องเขาก็เป็นรุ่นพี่โอด้วย แล้วก็คือพี่ป้องเขามีประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายเราผมว่าไม่ควรจะมาเปรียบเทียบกันอยู่แล้วคือมันมันเทียบกันไม่ได้ครับเพราะว่าพี่ป้องเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าโตกว่า แล้วก็งานประสบการณ์หรืออะไรต่างๆ ก็เยอะกว่าเรา เราทำงานก็มากันคนละแบบคนละสไตล์ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเราเราจะเอามาเปรียบเทียบกันผมว่ามันก็คงไม่เหมาะฮะ
ถือว่าเขาถ่อมตัวนะเธอเอ
ถ่อมตัวก็ใช่ไงและอีกประเด็นหนึ่งนะฮะอย่าลืมว่าเดือนหน้านี้นะฮะเมษายนเนี่ยมาริโอก็จะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารนะฮะก็ลุ้นอะใบดำใบแดงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะทำอะไรเนี่ยวางแผนได้ไม่ไม่มากมายก็รอตรงนั้นให้เคลียร์ก่อนว่าเป็นหรือไม่เป็นถ้าไม่เป็นปุ๊บก็รับงานเต็มที่
อ ใช่ทีนี้
นะถ้าเป็นก็ต้องเคลียร์คิวว่าจะเข้ากรมกองเมื่อไหร่ยังไง
อืมแต่แฟนคลับที่ประเทศจีนก็เรียกร้องอยากให้ไปโชว์ตัวเหมือนเดิมนะฮะล่าสุดเห็นบอกว่าผู้ติดตามในเว็บเว่ยโป๋เนี่ยนะฮะเป็นสังคมออนไลน์ดังมากนะฮะให้ความสนใจกับมาริโอมาก
อ่าดังมาก เว็บโปก็ Facebook นั่นแหละ Facebook ของสังคมจีนนะฮะถ้ายูกูก็เป็นเอ่อ
ๆอืมอืม
YouTube ของที่พวกเราดูกัน
เนาะเออ
อ่าเขาก็มีการบล็อกมีการเอาโซเชียลของเขาเฉพาะที่รัฐบาลจีนเขาจัดการได้
โอ้จะรวยไปไหนเนี่ยโอ้เอ้ย อืมรวยมาก
ก็ให้กำลังใจน้องเราเคยไปงานฮ่องกง ฮ่องกงฟิล์มที่เต็นท์ไปอยู่ตอนนี้แต่ว่าไปกันที่เมื่อสัก
อืม
หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยไปกับมาริโอโอ้โหเธอเดินถนนเนี่ยคนกรี๊ดนะฮะ สาวๆหมวยๆที่ฮ่องกงเนี่ยนะฮะสับขาเลยค่ะเจอมาริโอเนี่ยหล่อมาก
เออ เฮ้ยฉันเคยเห็นรายการอะไรนะที่เอากล้องไปถ่ายแล้วตามไปอ่ะโอ้แฟนคลับวิ่งตามกันเป็นแบบว่า
ใช่
เหมือนเหมือนนักร้องเหมือนติ่งอ่ะเหมือนเป็นติ่งเกาหลีทุกวันนี้ที่เราวิ่งตามเขาอ่ะอารมณ์นั้นเลยอะฮะ
ใช่ก็ยินดีกับมาริโอด้วยนะฮะก็ถือว่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งถ้าไปเมืองจีนจริงเนี่ยเราคงจะเห็นผลงานดาราไทยไปโกอินเตอร์นะฮะ
อืม ใช่